สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้มาสอนวิธีการอัปเดต iOS สิบสี่จุดห้า เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยบน iPhone iPad วิธีการอัปเดต iOS สิบสี่จุดห้า แบบผ่านเน็ตซิมหรือว่าเน็ตเซลลูล่านะครับไม่ต้องใช้ Wi-Fi ตัวดาวน์โหลดแล้วก็ตัวติดตั้งมันจะขึ้นสีเทากดไม่ได้นะครับวิธีทำนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับวิธีทำง่ายๆเลยนะครับก็ให้เรา back กลับ มาที่การตั้งค่าของเครื่องก่อนนะครับการตั้งค่าของเครื่องแล้วก็มาที่ทั่วไปนะครับแล้วก็มาที่วันที่และเวลานะครับ เข้าไปเปลี่ยนวันที่และเวลานะครับ ปรับเดือน สมมุติว่าตอนนี้เป็นเดือนเมษาที่ผมมาสอนคลิปณตอนนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมมาดูมิถุนาหรือพฤษภาเนี่ยก็อาจจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนาหรือพฤษภาตอนนี้ผมเป็นเดือนเมษานะครับก็ปรับเลื่อนไปเป็น เมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับผม จากนั้นก็ให้เรามาปรับเวลาด้านล่างนะครับถ้าเป็น iPhone สิบสอง นะครับก็จะให้ปรับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะปรับที่หนึ่งนะครับ ก็ให้ตั้งเวลาเป็น ให้ตั้งเป็น หกนาฬิกาศูนย์สาม นาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากด back กลับแล้วก็มาที่การอัปเดตซอฟต์แวร์ของ iPhone ของเรานะครับ นี่แค่นี้เลยนะครับผมตัวหนังสือดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับเราก็จะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่านเน็ตเซลลูล่าหรือว่าเน็ตซิมมือถือครับได้แล้วนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะครับ เสียเวลาไปดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์ของเรา สำหรับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับของ iOS สิบสี่จุดห้า เช่นตัวอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของ ห้าจี นะครับการใช้งาน ห้าจี หรือ เซลลูล่า สองซิมนะครับใช้งานในเรื่องของการรับสายและก็การโทรเข้าโทรออกนะครับหรือ เด่นๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปลดล็อกผ่านแมสนะครับในยุคของช่วงโควิดปกติก่อนหน้าถ้าเราใส่แมสอาจจะปลดล็อกไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะใส่แมสแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ ซึ่ง iPhone ที่รองรับเนี่ยจะเป็น iPhone หก เอส หก เอส Plus เอส อี รุ่นแรกนะครับจนถึง iPhone สิบสอง Pro Max นะครับที่รองรับ iOS สิบสี่จุดห้า แล้วก็ iPad บางรุ่นนะครับที่รองรับอัปเดต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์เนี่ยจะมีในเรื่องของ Emoji นะครับ CarPlay ค่อนข้างหลายอย่างเลยนะในเรื่องของการอัปเดต iOS สิบสี่จุดห้า ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งอาจจะพูดแบบไม่มากแล้วกันเพราะว่าหลายๆช่องหรือเว็บไซต์ต่างๆเขาก็พูดในเรื่องของฟีเจอร์กันหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นฟีเจอร์ต่างๆให้ดูด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยในระหว่างนี้นะครับ ก่อนอัปเดตนะครับ ก็ให้เรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมด้านล่างตรงนี้นะครับ กดแตะเข้ามานะครับ ฟีเจอร์หลักๆแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อก iPhone ด้วย Apple Watch ก็ถือว่าเป็นโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้ ซึ่งสามารถปลดล็อก iPhone สิบ ขึ้นไปนะครับ กับ Apple Watch Series สาม ขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถทำฟีเจอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็ AirTag นะครับ ค้นหาของฉัน ค้นหาในเรื่องของอ่าอย่างเช่นสิ่งสำคัญต่างๆ กุญแจกระเป๋าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับ Emoji นะครับ รองรับโทนสีผิวหลากหลาย Emoji ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Siri การอ่านเสียงเรียกเข้า ความเป็นส่วนตัวนะครับ Apple Music Podcast นะครับ แล้วก็การปรับปรุงในเรื่องของ ห้าจี หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ ห้าจี แล้วก็การปลดล็อกหน้าจอด้วย Mask นะครับ แล้วก็ในยุคในยุคของช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะปลดล็อกด้วย Mask ไม่ได้นะครับ เมื่ออัปเดต iOS สิบสี่จุดห้า แล้ว สามารถที่จะใส่แมสแล้วก็ปลดล็อกใบหน้าได้นะครับ ปลดล็อกสแกนใบหน้านะครับ ก็มีฟีเจอร์หลักๆ สอง อย่างที่ผมแนะนำตรงนี้ให้เพื่อนๆอัปเดตนะครับ ห้าจี ก็คือการปรับปรุงในเรื่องของ ห้าจี ก็คือปกติมันจะใส่ ถ้าเครื่องที่ใส่ได้สองซิมอ่ะมันจะใช้งานได้แค่ ห้าจี หนึ่งซิม แต่ตอนนี้ถ้าเราอัปเดตเป็น สิบสี่จุดห้า นะครับ มันจะเป็นโหมดรองรับการซิม โหมดรองรับซิมคู่นะครับ ให้สามารถเชื่อมต่อ ห้าจี แล้วก็การโทรหรือใช้ข้อมูลเซลลูล่าไปด้วยพร้อมกันได้นะครับ ก็เข้ามาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ ผมอาจจะพูดแบบย่อๆหรือสั้นๆ หรือพูดไม่เข้าใจก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็แผนที่เตือนความจำแปลภาษา การเล่นเกม Xbox นะครับ ซีรีส์ เท็น เอส แบบไร้สายนะครับ เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ครั้งนี้ แต่สิ้นปีน่าจะมีในส่วนของการอัปเดต iOS สิบห้า เข้ามานะครับ แล้วก็มีข่าวมาว่า iPhone หก เอส นะครับ iPhone หก เอส Plus จะไม่ได้ไปต่อ iOS สิบห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนที่กำลังใช้อยู่เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกนิดๆนะครับว่าจะไม่ได้ไปต่อ แต่ถามว่า iPhone หก เอส กับ iPhone หก เอส Plus เนี่ยไม่ได้ไปต่อก็ยังใช้งานได้นะครับ ได้ลองอัปเดต iOS สิบสี่จุดสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยจนเครื่องพัง แค่นี้เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งบนเน็ตซิมหรือว่าเน็ตเซลลูล่าได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็รอเวลาประมวลผลนะครับ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ให้เรากดติดตั้ง หรือจะเลือกกดติดตั้งเป็นกลางคืนก็ได้นะครับ ก็ให้กดค้างไว้นะครับ มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกกดดาวน์โหลด เลือกติดตั้งนะครับ เลือกเวลาติดตั้งโอเคแล้วก็เราก็รอไปเรื่อยๆ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็อัปเดตกดตั้งตั้งค่าไปปกตินะครับ เหมือนที่เราอัปเดตในครั้งก่อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ